ได้หน้าใหม่แล้ว ฮารุสวยเป๊ะถูกใจกายสามีไหม หลังขึ้นเขียงให้หมอเกาหลีลงมีด ได้หน้าใหม่แล้วสำหรับคุณแม่ลูกสามฮารุสุประกอบ หลังจากที่กาย รัชชานนท์สุประกอบ ผู้เป็นสามี จูงมือพาไปอัพหน้าใหม่ที่โรงพยาบาลบาโนบากิ ประเทศเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมากับคุณหมอคิมฮักยอง หมอศัลยกรรมมืออาชีพ คุณหมอที่เคยอัพดั้งใหม่ให้สาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์จนสวยปัง และหลังผ่าตัดอัพหน้าแล้ว สามีหนุ่มกาย รัชชานนท์ก็ไม่ยอมปล่อยเวลาให้เสียเปล่า พาฮารุภรรยาสาวใส่หน้ากากปิดหน้า ตะลุยเที่ยวแดนโสมสุดแสนสวีทตลอดทริป ล่าสุดผ่านมา 2 สัปดาห์แล้ว สาวฮารุก็ได้เผยโฉมหน้าที่อัปเกรดหน้าใหม่ ตานิดจมูกหน่อย หน้าใสกิ๊ก เรียกว่าน่ารักย้อนวัยกันเลยทีเดียวค่ะ แค่ 10 กว่าวันก็ยังเป๊ะได้ขนาดนี้ ถ้าทุกอย่างเข้าที่จะปังได้ขนาดไหน พิสูจน์ความสวยได้จากภาพโฉมใหม่ของสาวฮารุ บอกได้คำเดียวว่าสวยเวอร์สวยวังจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ